สถานการณ์ภัยแล้งเริ่มฉายความรุนแรงและส่งผลกระทบมากขึ้นในแต่ละปี ภาคการเกษตรหัวใจสำคัญของการอยู่รอดของคนไทยได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ บริษัทศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยจำกัดประเมินผลกระทบต่อภาคการเกษตรว่าเสียหายไม่น้อยกว่า 6,000 ล้านบาท การที่แม่น้ำสายสำคัญหลายๆสายเริ่มแห้งขอดส่งผลกระทบต่อการประกอบอาชีพและการดำรงชีวิตของชาวบ้านจำนวนมาก มีการคาดการณ์ว่าปัญหาภัยแล้งจะขยายวงกว้างครอบคลุมเกือบทั่วประเทศและมีแนวโน้มรุนแรงขึ้นทุกปี ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในปีนี้คือน้ำในแม่น้ำโขงที่ลดระดับลงเร็วและมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาส่งผลกระทบโดยตรงต่อการประมงน้ำจืดซึ่งถือเป็นอาชีพหลักของผู้คนในลุ่มน้ำโขงไม่ว่าจะเป็นช่วงหน้าฝนหรือหน้าแล้ง กลางเดือนมิถุนายน 2553 ขณะที่หลายคนกำลังบิดหัวก๊อกเปิดน้ำประปาใช้กันอย่างสบายใจ ปริมาณน้ำในเขื่อนทุกแห่งทั่วประเทศไทยกำลังตกอยู่ในภาวะวิกฤต เขื่อนต่างๆในประเทศไทยซึ่งเป็นแหล่งกักเก็บน้ำและเป็นแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าหล่อเลี้ยงคนทั้งประเทศในช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมามีปริมาณน้ำลดน้อยลงอย่างมาก น้ำที่ไหลลงเขื่อนกับปริมาณน้ำที่ไหลออกยังไม่สมดุลกันโดยขณะนี้มีการระบายน้ำออกจากเขื่อนเพื่อการอุปโภคบริโภคทั่วประเทศอยู่ที่ 68 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันขณะที่มีปริมาณน้ำไหลเข้าเพียง 46 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเท่านั้น แม้จะเริ่มมีฝนตกกระจายในหลายพื้นที่แต่ปริมาณน้ำในเขื่อนหลักก็ยังไม่ได้เพิ่มมากขึ้นนักโดยเฉพาะเขื่อนในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเช่นเขื่อนสิริกิติ์และเขื่อนภูมิพลมีระดับน้ำอยู่ในขั้นวิกฤต ปริมาณน้ำในเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2553 อยู่ที่ 4,060 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น 30% ของความจุอ่างและสามารถนำไปใช้งานได้เพียง 2.69% เท่านั้นซึ่งหากเปรียบเทียบในช่วงเวลาเดียวกันของปี 2552 ปริมาณน้ำอยู่ที่ 5,785 ล้านลูกบาศก์เมตรสามารถนำไปใช้งานได้ 20.54% ส่วนในปี 2551 มีปริมาณน้ำอยู่ที่ 6,511 ล้านลูกบาศก์เมตรสามารถนำไปใช้งานได้ 28% ซึ่งตัวเลขนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนค่ะว่าปริมาณน้ำในเขื่อนภูมิพลลดลงทุกปี ในขณะที่หลายคนใช้น้ำอย่างสะดวกสบายจากท่อประปาคนอีกกลุ่มหาน้ำยังยากลำบาก และใช้น้ำอย่างคุ้มค่า ปกติการกดชักโครกในสุขภัณฑ์รุ่นธรรมดา1ครั้งจะสิ้นเปลืองน้ำตั้งแต่ 15-22 ลิตรขึ้นอยู่กับรุ่นของชักโครกแต่ในรุ่นประหยัดน้ำนั้นจะใช้น้ำเพียง 4-6 ลิตรในขณะที่สุขภัณฑ์ชนิดใช้น้ำราดจะใช้น้ำเพียง 2 ลิตรนอกจากนี้พฤติกรรมการกดชักโครกที่สิ้นเปลืองก็ยังส่งผลให้มีการใช้น้ำเกินความจำเป็น การอาบน้ำด้วยฝักบัว1ครั้งจะใช้น้ำเฉลี่ย 20 ลิตรต่อคน ถ้าอาบในอ่างอาบน้ำจะใช้น้ำครั้งละประมาณ 110 ลิตร แต่การอาบน้ำด้วยฝักบัวที่เปิดน้ำไว้ตลอดเวลาขณะทำการถูสบู่หรือสระผมจะสิ้นเปลืองน้ำมากถึง 90 ลิตร เพราะฉะนั้นการปิดฝักบัวในขณะที่ถูสบู่หรือสระผมจะช่วยลดการใช้น้ำได้มากเลยทีเดียวค่ะ การเลือกหัวฝักบัวรุ่นประหยัดน้ำก็จะช่วยลดการใช้น้ำได้มากถึง 50% คุณผู้ชมเคยสังเกตก๊อกน้ำที่ใช้อยู่ในบ้านกันไหมคะ เพราะสิ่งนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุของการสูญ นอกจากนี้ยังมีพฤติกรรมการใช้น้ำอีกหลายอย่างที่หลายคนยังไม่ตระหนักทำให้สูญเสียทรัพยากรน้ำเป็นอย่างมาก อย่างเช่น การเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้ในขณะแปรงฟันทำให้สูญเสียน้ำถึง 9 ลิตรต่อนาที ในขณะที่การใช้แก้วรองน้ำจะสูญเสียน้ำเพียงประมาณ 1 ลิตร การล้างภาชนะโดยเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้จะสิ้นเปลืองน้ำถึง 135 ลิตร ซึ่งถ้าแยกน้ำล้างจะใช้เพียง 50 ลิตร การล้างรถโดยใช้สายยางฉีดสิ้นเปลืองน้ำถึง 200-400 ลิตรต่อครั้ง ในขณะที่การล้างรถโดยใช้ถังรองน้ำและใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดจะใช้น้ำเพียง 30 ลิตร